สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับ วันนี้ก็อัปเดตเร็วๆเลยนะฮะ เพราะว่า อย่างที่ เชื่อว่าหลายคนรอคอย iPhone สิบห้า อยู่จริงๆ ผมไม่ใช่รอคอยนะครับ แต่ว่ามือถือผมพัง <laughs> มือถือผมพังนะแล้วก็เมื่อคืนเอ่อผมอ่านวันที่สิบหกนะ วันที่สิบห้าเมื่อคืนผมลองไปกดจองดูในเว็บบูโฮเอาจริงๆไม่ทันทุกคนมันมีเหลือนะ แต่เหลือเป็นพวก iPhone สิบห้า ธรรมดาครับ ตัว Pro Max อะไรเงี้ยหมดเกลี้ยงฮะเรียกว่าไม่เหลือหรอครับผมหรือถ้าเหลือสีก็เหลือสีที่เราไม่อยากได้ครับ <laughs> น่าเศร้ามากเพราะฉะนั้นใครที่ไม่จองไม่ได้ไม่ต้องน้อยใจ ผมก็เป็นเพื่อนนั้นอยู่ท่านหนึ่งนะฮะไม่ต้องห่วงครับผมนะวันนี้ก็ รีบมาอัปเดตเลยเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะครับวันที่ยี่สิบสองก็จะเริ่มมีมาจำหน่ายจริงๆแล้วใช่ไหมคือคนที่จองกลุ่มนี้คือจะได้กลุ่มวันที่ยี่สิบสองนี่แหละก่อนนะครับแล้วก็จะมีเครื่องล็อตใหม่ๆที่เข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะรู้เบื้องต้นก่อนแล้วกันเพื่อนๆว่าตอนนี้โปรโมชั่นของบัตรเครดิตเนี่ยมีอะไรกันแล้วบ้างนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวสั้นๆแล้วกันอันนี้ผมพอที่ผมจะหาได้ผมจะหาให้ก่อนนะครับอ่ะ ที่ผมพอจะหาข้อมูลได้นะครับก็จะมีของทาง True นะฮะของทาง เอ เอส แล้วก็มี Banana ไอ ที Studio เซเว่น ที่หาได้นะครับก็จะพยายามมารีวิวให้ฟังก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะก็ ใครที่ถือบัตรอะไรก็ลองดูแล้วกันนะฮะมา เริ่มที่ของทาง True ก่อนนี่ True ก่อนนะครับเริ่มจาก True ก่อนก็คือ อันแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของการผ่อนเนอะนะฮะอันนี้ก็คือเริ่มจาก <laughs> บัตรที่ผมอวยไม่จริงๆไม่ได้อวยนะแต่ผมแค่ทำของเขาเยอะเฉยๆคือตัวของ ttb นะครับก็ ตัวเครดิตธรรมดาก็ผ่อนสิบเดือนนะครับแล้วก็ตัวของบัตรตัว ttb Flash เนี่ยยี่สิบสี่เดือนสูงสุดแอบรู้สึกว่าแอบน้อยลงนิดนึงแต่ไม่เยอะแอบน้อยลงนิดนึงนะฮะแล้วก็ อ่าตัวของต่อที่สองคือเครดิตเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดไม่เกิน สี่พัน บาทก็ขึ้นอยู่กับเครื่องที่เพื่อนๆซื้อนะฮะแล้วก็ต่อที่สามคือเรื่องของบัตรพรีเมียมเนาะก็คือพวกแบบกลุ่มแบบ Infinite Signature อะไรพวกนี้ครับก็ได้คืน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็น ทั่วไปก็ได้คืนที่สิบนะครับก็ต่าง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ใช้คะแนนใช่ไหมเออต้องใช้คะแนนนะครับใช้คะแนนสะสมคืนก็ อืมผมมองว่า ลดไม่ได้เยอะนะเอาตรงๆแล้วไม่ได้เยอะครับผมมองว่าถ้าเกิดทุกคนแบบไม่ได้ซีเรียสมากมากนะเอาคะแนนเนี้ยไปแลกกับของอย่างอื่นดีกว่าที่รู้สึกว่ามันจะลดเยอะกว่านี้ไม่แน่ใจลดเยอะกว่านี้เท่าไหร่แต่ว่าพวกกับ ของช้อปปิ้งในห้างผมรู้สึกว่าลดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะรู้สึกว่าเยอะกว่านะครับก็ลองดูแล้วกันแต่ถ้าเกิดใครอยากใช้ก็ก็ใช้ได้เลยก็ได้ครับลดนิดหน่อยร้อย พันต่อร้อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็น Infinite ก็พันต่อหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดูต่อสุดท้ายเป็นกลุ่มไม่สุดท้ายสิ มาดูต่อครับอันที่สองกลุ่มของกรุงศรีก็จะมีพวกกรุงศรี credit card กรุงศรี First Choice The One Card ตัวของ Lotus แล้วก็พวกกลุ่ม Home Pro กรุงศรี Home Pro นะคือทั้งหมดเลยนะฮะก็ เบื้องต้นเนี่ยเครดิตทุกอย่างผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม First Choice เนี่ยได้ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ เดือน นะครับแบ่งกันไปนะแล้วก็ มีตัวของเครดิตเงินคืนสูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแต่ผมว่าต้องมีเงื่อนไข ต้องมีเงื่อนไขแน่นอนครับ ก็คือสามารถลงทะเบียนผ่านตัวแอปของ YouChoose ได้เลยครับ หรือว่าเป็น เอส เอ็ม เอส ก็ได้ แล้วก็ส่งไปตามที่เขาบอกนะ พิมพ์ตัวของ อ่า N แล้วก็ พี ไอ ไฟว์ เว้นตัวบัตร สิบหก หลัก แล้วก็ส่งไปนะครับ ตารางนะครับ ก็จะมีแบ่งสองช่องคร่าวๆ คือการแบ่งชำระ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ช่องที่สอง คือการที่เราแบ่งเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกลุ่มพวก First Choice นั่นแหละนะครับ ก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ เนี่ย ก็จะมีเครดิตเงินคืนด้วย แต่ว่าอาจจะน้อยลงนิดนึง แต่เอาจริงผมพูดจริงไม่เยอะ ไม่เยอะ เทียบกับที่ว่าเราจะได้เอ่อผ่อนระยะเวลามากขึ้นไปด้วยเนี่ย กับบางคนที่อาจจะแบบไม่ได้แบบ ไหวที่จะผ่อนแบบ สิบ เดือน อย่างเช่นมือถือ สี่หมื่นแปดพัน นึก <laughs> สมมติ Pro Max เนาะ สี่หมื่นแปดพัน ผ่อน สิบ เดือนเดือนละ ห้าพัน ครับทุกคน นึกออกไหม เออ บางคนมันก็หนักไป แต่ว่าบางทีมันก็ เออ มันก็อยากซื้ออยากได้ก็ เราก็มีตัวนี้มาช่วยนะ แต่ทุกคนอย่างที่บอกนะครับ ผมก็อยากบอกว่า ให้พร้อมก่อนนะ ให้พร้อมก่อนแล้วค่อยลุยนะ อ่ะ มาพูดเรื่องนานแล้ว มาลุยต่อครับ ก็คือตัวเครดิตเงินคืนนะครับ ก็ต่างกันประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท ไม่เกินนี้นะครับ เต็มที่ก็ สามร้อย บาทกับ ห้าหมื่น ขึ้นไปก็ อืม ไม่ได้เยอะครับทุกคน เป็นเลขที่ไม่ได้มีแบบต่างกันเยอะขนาดนั้น ก็ลองดูว่าเราไหวแค่ไหน ถ้าเกิด สิบ เดือนก็คุ้มกว่าทุกคน ถ้าไหวไป สิบ เดือนดีกว่า แต่ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้อง worry ครับ เราก็ สิบห้า ยี่สิบสี่ ก็ได้ เอาที่ไหวนะ แล้วก็สุดท้ายตัวของคะแนนแลกเงินคืนก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ให้เยอะ นะครับ โดยที่ไม่ต้องเป็นแบบโครงการแบบ บัตรพิเศษพรีเมียมเลยนะ แค่ธรรมดาก็ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างน่ารักมากเลยกรุงศรีนะครับ ก็ลองดูแล้วกันทุกคน อ่ะ พามาดูต่อตัวของ เอส ซี บี หรือตัว Card X นะครับ Card X นะฮะ ก็ เป็นการผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก่อนนะครับ แล้วก็บัตรกลุ่ม Speedy Cash ได้ สามสิบหก เดือนเลยสูงมาก อันนี้แอบมาไว้ก่อนสูงเยอะ สูงมาก Speedy Cash ค่อนข้างน่ารักมากนะครับ แล้วก็ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเงินคืน สี่เปอร์เซ็นต์ ของผ่อน สิบ เดือนนะครับ พิมพ์ตัวของ ไอ พี เอฟ เป็นวรรค แล้วก็ส่งไปที่ ว่าไปนะฮะ ต่อมาเรื่องของโปรโมชั่นการ X ต่อนะครับ ก็คือ อ่า การใช้คะแนนนะครับ คูณ สอง ของยอดซื้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอเคครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราคะแนนเท่ายอดซื้อนะฮะ ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคูณสอง คือคูณได้ถึงห้า แต่ว่าคะแนนที่เราเสียไปเสียเท่าไหร่ โอ้โห เป็นละกี่คะแนนวะ สมมติผมซื้อ สี่หมื่นแปดพัน สองแสนห้าหมื่น คะแนน คน สองแสนห้าหมื่น คะแนนเป็นใครครับเนี่ย เออก็ไม่ง่ายแล้วกัน ก็ไม่ง่ายแล้วกันนะครับ ก็ ก็ลองดูทุกคนนะฮะ ก็แล้วก็จะมีตัวของ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ายอดซื้อเมื่อชำระจำนวนเต็มและใช้คะแนนสะสมโอเค ต้องจ่ายจำนวนเต็มทุกคนนะ ใช้จ่ายจำนวนเต็มนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เงื่อนไขข้างบนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคอยู่ ก็มันเท่าๆกันผมเชื่อว่า อ่า คะแนนเกือบทุกบัตรเนี่ย น่าจะอยู่เฉลี่ยประมาณ สิบถึงสิบสอง นะครับ อาจจะมีบางอันเกินบ้าง เดี๋ยวลองดูแล้วกันแล้วกัน อ่ะ เค ที ซี เค ที ซี นะฮะ ก็จะได้เป็น สิบ เดือนของวีซ่านะครับ แล้วก็อื่นได้ สิบ เดือนเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เครดิตเงินคืนเนี่ย ให้ทุกคนดูที่ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ เครดิตเงินคืนตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดทุกคนซื้อ สิบห้าถึงสามสิบ ตุลานี้ให้ได้ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของวีซ่านะ แต่ถ้าเกิดซื้อหลังจากนั้นนะครับ ก็ได้ อ่า สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ลดหลั่นกันไป ก็คือบังคับนั่นแหละทุกคนนะฮะ ให้เราซื้อเร็วหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่วีซ่าเนี่ย ได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ใช้วีซ่า ถ้าเกิดมีใช้วีซ่าแล้วกันนะทุกคนใน เค ที ซี นะครับ ต่อมาเรื่องของเครดิตเงินคืนแล้วก็แลกอ่า คำนวณจากคะแนนที่แลกขั้นต่ำ สองพัน โอเคครับก็คือ สูงสุดไม่เกิน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเครดิตเงินคืนถ้าเกิดเราซื้อในช่วง สิบห้า กันยาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาแต่ถ้าเกิดเลย หนึ่งพฤศจิกายนไปแล้วก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลดลงไปนะครับต่อมาตัวของกสิกรนะครับกสิกรก็จะได้สิบเดือนแล้วก็ Express Card ได้อยู่ Express Cash ได้อยู่ที่สี่เดือนนะครับแล้วก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ คืนก็ ไม่เยอะผมว่าเปอร์เซ็นต์เงินคืนกสิกรไม่ได้เยอะครับแล้วก็สามารถใช้คะแนนทยอดซื้อได้ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมอันนี้ก็กลางๆ ก็ลองดูนะว่าอันไหนคุ้มไม่คุ้มผมก็พูดไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ไล่ดูแล้วกันนะครับ ต่อมา ยู โอ บี นะครับสิบเดือนของบัตรเครดิตแล้วก็ของ Cash Plus สามสิบหกเดือนนะครับได้ สามเปอร์เซ็นต์ เงินคืนสองสิบเดือนด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานโอเคครับถ้าเกิดว่าเราผ่อนนานเกินสิบเดือนก็ได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แต่ว่าได้นะแต่ถ้าเกิดว่ายี่สิบเดือนขึ้นไปก็ไม่ได้รับเงินคืนนะครับ ส่วนของส่วนลดก็อุ้ยอันนี้ให้เยอะนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย ตั้งแต่เริ่มต้นทุกอย่างด้วยทุกคนทุกประเภทของ ยู โอ บี ได้หมดเลยนะครับอันนี้ค่อนข้างน่ารักนะครับอ่ะ ดูของ Citi ต่อโอ้โหคลิปนานมากเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังแล้วกันของ Citi ก่อน Citi นะฮะ Citi ก็สิบเดือนแล้วก็ของ Ready Credit Card ก็สามสิบหกเดือนนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ คืนในสิบเดือนแล้วก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คืนในไม่เกินยี่สิบเอ็ดเดือนแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนผ่อนเกินยี่สิบเดือนก็ไม่ได้คืนรับเงินคืนนะครับแล้วก็โอเค อ๋อเนื่องจากว่า ยู โอ บี กับ Citi เขาเป็นเครือเดียวกันไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นโปรเขาเนี่ยเหมือนกันใกล้เคียงกันมากนะครับใกล้เคียงกันมากไม่ต้องห่วง ต่อมาเป็นตัวของ กรุงเทพนะครับบัตรเครดิตกรุงเทพนะครับก็จะเป็นสิบ เดือนปกตินะฮะแล้วก็การแบ่งชำระนะครับถ้าเกิดว่าเรารูดเกิน สองหมื่นห้าพัน เอ้ย สามหมื่นห้าพัน ได้รับคืน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ้าเกิดเกิน ห้าหมื่น ก็ สองพันห้าร้อย ตกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ย ครั้งนี้แอบรู้สึกว่ากรุงเทพให้เยอะนะแอบรู้สึกกรุงเทพให้เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนลองดูแล้วกันนะผมว่ากรุงเทพให้เยอะประมาณนึงเลยนะ เพราะเฉลี่ยนี่ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมขอไล่ดูให้ฟังก็คือสรุปคร่าวๆหน้านี้เนาะ ที่เครดิตเงินคืนเยอะๆเนี่ยจะมีของ ttb ที่ผมเชียร์มาตลอด <laughs> ttb ให้เยอะครับให้เยอะประมาณนึงเลยนะฮะแล้วก็ต่อมาที่ให้เยอะก็จะมีตัวของ เอส ซี บี รองลงมาครับอันนี้จัดแรงก่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ จะมี ttb นะครับมีกรุงเทพให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ลงก็จะมีตัวของ เค ที ซี นะครับมีของ เอส ซี บี ให้ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปก็จะมีอื่นๆก็ประมาณ สามถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะลองเฉลี่ยดูนะ โอเคแล้วก็บัตรอื่นๆมีอะไรอีกบ้างนะครับอันนี้บัตรอื่นๆก็คือจะมีบัตรกลุ่มของอ่า True Move Pay Next Extra นะครับไม่ต้องง้อบัตรผ่อน สี่สิบแปด เดือนแล้วก็มีตัวของ Ume Plus นะครับมีนาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือดอกเบี้ยพิเศษก็คือ สี่สิบแปด เดือนนะฮะแล้วก็นาน สิบ เดือนของ อี ออน นะครับดอกเบี้ยพิเศษอีก ยี่สิบ เดือนก็ทุกคนก็ตัวนี้อย่าไปลืมดูข้อกำหนดของเขานะครับว่าเขามีเงื่อนไขอะไรบ้างของ Ume กับ อี ออน นะเขาไม่ได้ลงไว้ให้นะครับอ่ะของ True คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวผมพาดู เอ เอส ต่อไปครับมาทุกคนของ เอ เอส นะครับอันนี้เป็นโปรช่วง ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลานี้นะครับมาไล่ดูกันแล้วกันก็คือตัวของ เริ่มต้นที่ ยู โอ บี ก่อนนะครับก็คือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะฮะรับเครดิตเงินคืน สี่เปอร์เซ็นต์ ของบัตรทุกบัตรแล้วก็รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ คืนเฉพาะตัวของ Infinite นะครับแล้วก็ปกติโอเคผมผมคิดว่าเหมือนกันตัวของ ยู โอ บี เหมือนปกตินะครับแล้วก็ตัวของ Card X นะครับหรือ เอส ซี บี ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะฮะรับเครดิตเงินคืน หกเปอร์เซ็นต์ เฉพาะตัวของ Private Banking นะครับแล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ อื่นๆเฮ้ยที่ เอส ซี บี ให้เยอะนะครับ เอส ซี บี ของ ของ เอ เอส ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลยช่วงเวลาของอ่ากันยาไปแล้วก็เป็นตุลาก็ลดลงคืนน้อยหน่อยนะครับแล้วก็เครดิตเงินคืนปกติครับผมคูณหนึ่งคูณสองคูณสามเท่ายอดซื้อไปอ่าโอเคครับผม ไล่ดูต่อตัวของ Citi นะครับที่ที่เป็นตัวของอ่า Citi Ready Credit หรือเปล่าครับ ต่อมานะครับตัวของ Citibank กับกรุงศรีของเราแรก Citibank ก่อน Citibank คือศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับแล้วก็รับคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัว Ultima นะครับแล้วก็อื่นๆรับคืน สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เข้าอ่าคำนวณเท่ายอดซื้อใช้คะแนนเท่ายอดซื้อก็คือเหมือน ยู โอ บี นะครับเพราะเป็นเครือเดียวกันเนาะ ต่อมาตัวของกรุงศรีกรุงศรีนี่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับทั้งกรุงศรีเดอะวันนะครับแล้วก็มีพวกของ Home Pro อะไรก็แล้วแต่ของเครือกรุงศรีครับได้หมดได้เหมือนกันหมดเลยนะครับก็จะมีตัวของ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับแล้วก็รับเครดิตเงินคืนตั้งแต่ สี่หมื่นห้าพัน ได้คืน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ห้าหมื่น ได้คืน สองพันสองร้อย นะครับก็คือเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ใช้คะแนนทุกหมื่นคะแนนรับ เครดิตเงินคืน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยจริงเหรอ ใช้ทุกๆหนึ่งหนึ่งหมื่นคะแนนเองเหรอแลกกันสองเปอร์เซ็นต์โอเคนี่ค่อนข้างดีนะครับศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ผ่อนได้สิบเดือนนะครับอ่ะโครงการเก่าแลกใหม่ด้วยโอเคว่าไปครับผมเพียบของกรุงศรีค่อนข้างเยอะผมมองว่านี่ก็น่าสนใจก็ยังไงทุกท่านอย่าลืมไปเช็คกับพนักงานที่เคาน์เตอร์ก่อนแล้วกันนะครับว่าโปรมีอะไรกันบ้างนะอ่ะ ไล่ดูต่อเป็นตัวของกัวกลุ่มบัตรเงินสดนะครับเป็นตัวของ First Choice กับ ยู โอ บี Cash Plus นะครับก็จะเป็นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับก็ได้เครดิตเงินคืนเหมือนกันแล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่นี่ก็ได้เครดิตเงินคืนไม่ใช่ไม่ได้แต่ได้แต่ได้น้อยกว่าของตัว First Choice นะครับแล้วก็ ต่อมาตัวของ ยู โอ บี Cash Plus ก็จะมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของ สิบ สิบแปด ยี่สิบสี่ รับเครดิตเงินคืน สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสามเดือนก็คือไม่มีเครดิตเงินคืนนะทุกคนนะ อุ้ยกลุ่มข้างล่างน่าจะเป็นของส่วนมากจะเป็นของบัตรบัตรกดเงินสดซะเยอะครับแต่ผมจะไล่ดูนะก็จะมี Citi Ready Credit ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ยี่สิบสี่ เดือนแล้วเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนนะฮะอย่าลืมมาไล่ดูแล้วกันผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับว่าแต่ละอันมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ต่อมาตัวของ kbank นะครับ kbank ของ เอ เอ เอส เนี่ยก็จะมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนอันนี้เครดิตคือ สามเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องใช้คะแนนแรกนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้คะแนนแรกนะ หมดยัง เหลือสองอันตัวของ kbank Express นะครับแล้วเครดิตคืน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้เครดิตเงินคืนสามแต่ถ้าผ่อนเกินสิบจะไม่ได้เลยนะครับอันนี้แอบน้อยนิดนึงเหมือนกันนะฮะต่อมาตัวของ เอส ซี บี Speedy Cash นะครับไม่มีเครดิตเงินคืนทุกกรณีนะฮะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นสิบเดือนนะฮะสิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบหกไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเวทเวทดูว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มบัตรเงินสดท่านจะใช้อะไรนะครับ เอ เอส ก็ยังไม่เยอะเอาจริงโปรน้อยมากเลยนะบัตรเครดิตค่อนข้างน้อยนะครับอ่ะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูตัวของ Banana ไอ ที กับ Studio เซเว่น ครับฮะ โอเคทุกคนอันนี้สุดท้ายแล้วก็จะเป็นตัวของผมผมดูมาให้แล้วตัวทุกคนคือ Banana ไอ ที กับ Studio เซเว่น เนี่ยใช้โปรเดียวกันเหมือนกันเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันต่างกันตรงไหนเหมือนกันเป๊ะนะฮะอ่ะ มาดูก่อนนี้เป็นโปรถึงช่วงสิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะครับก็คือมีไม่กี่วันหรอกคือเปิดยี่สิบสองโปรแปดวันแล้วหมดนะฮะก็ก็ลองให้ดูแล้วกันก็ เบื้องต้นนะครับ เริ่มเริ่มต้นเลยที่ kbank ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ ของตัวบัตรเครดิตนะฮะ แล้วก็แบ่งชำระเนี่ยรับเครดิตคืนสูงสุด สี่พัน บาทนะครับ เมื่อนำเครื่องเก่ามา tie-in อ้าวต้องเครื่องเก่ามา tie-in ด้วยนะครับ หรือว่า <laughs> ถ้าเกิดเป็น New iPhone เลยก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ้าเครื่องเก่ามา tie-in ได้คืน สี่พัน ได้เยอะหน่อยนะครับ อ่ะ แล้วก็ใช้ตัวเงินคืนปกตินะครับ แล้วก็รับเครดิตเงินคืนเพิ่มมาเมื่อซื้อ Apple Product เพิ่มเติมหมื่นโอ้โหหมื่นเลยเหรอ <laughs> อันนี้ก็ถ้าเกิดใครวางแผนจะช้อปปิ้งช้อปปิ้งอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้กับกสิกรได้นะ ก็มีตัวส่วนลดเพิ่มเติมกับตัวพวกกับ i อ่า iPad ตัวของ Mac ตัวของอ่า Apple Watch Accessory อะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อมาตัวของ ttb นะฮะ ttb นะครับก็จะมีตัวศูนย์เป็นสิบเดือน แล้วก็ตัวของ Flash จะได้ถึง สามสิบหก เดือนสูงสุดนะครับแบ่งออกมาเลยนะคือต่อที่หนึ่งคือทุกคน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ สิบ เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็รับเครดิตเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับ iPhone ทุกรุ่นตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไป ทุกคนย้ำคำนี้ สามหมื่น บาทขึ้นไปถึงคือ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จำกัดสูงสุดได้ที่ สี่พัน บาทต่อบัญชี บัตรหลัก อ่ะ ต่อมาต่อที่สองนะครับ เรื่องของคะแนนแลกเงินคืนก็จะเป็นสูงสุด สิบสอง กลุ่ม Infinite นะครับ แล้วก็กลุ่มธรรมดาก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน แลกร้อยหนึ่งนะครับ ต่อมาตัวของ เค ที ซี นะครับ เค ที ซี อันนี้ อื้อหือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนก็จริงแต่ ศูนย์จุดห้าเก้า ต่อ สิบ เดือน อันนี้แอบเก็บนะ ใครที่วางแผน สิบ เดือน เค ที ซี ของ Banana ไอ ที กับ Studio เซเว่น อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ ต่อมาดู เค ที ซี Proud ต่อ Proud ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ เดือนเนี่ย สิบถึงยี่สิบ เดือนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้า อันนี้ของแอป Banana ไอ ที กับ Studio เซเว่น ผมมองว่าแอบสูง แอบสูงนะครับ แอบสูงก็ไม่ค่อย ไม่เชียร์เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครมีก็ใช้ได้ครับ ไม่มีไม่ติดอะไรก็ดอกนิดหน่อยครับ แต่เป็นผมเป็นคนที่แบบจะ save ดอก ถ้าผมไม่จำเป็นผมจะไม่จ่ายนะครับ รับเครดิตคือสูงสุด ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบ่งเฉลี่ยเดือนขึ้นไปก็โอเคหมายความไปรับรับเครดิตเงินคืน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีเงื่อนไขนะ เฉพาะรายการผ่อนเครื่องเปล่าเท่านั้นทุกคนเห็นปะ เห็นปะมีเงื่อนไขนะครับ อย่าลืมดูนะ รับคืนจริงถ้าเกิดท่านใช้เครื่องกระพ่วงกับโปรนู่นโปรนี่ไม่ได้รับส่วนลดนะครับ อย่าลืมมาเช็คนะ อ่ะ แล้วก็ต่อที่สองเรื่องของคะแนนเงินคืนเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ สองพัน คะแนนต่อ แต่ไม่เกินยอดผ่อน อ่ะ โอเคครับ มากลุ่มที่สามนะครับ กลุ่มของกรุงศรีดูวันโลตัสนะครับ สูงเป็นสิบเดือนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รับเครดิตเงินคืนสูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน เลยนะฮะ แล้วก็แบ่งกันไปว่า แหล่งเท่าไหร่ก็คือสูงสุด ห้าพัน บาทได้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับทุก ค่ายเนาะ ใกล้เคียงกันนะฮะ แล้วก็ แลกสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้แลกเท่ายอดซื้อปกตินะครับ แล้วก็เครื่องเก่าแลกใหม่ก็ใครไม่มีก็ไม่ได้ใช้ตรงนี้แล้วกันนะครับตัวของ First Choice นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบ เดือน เห็นป่ะทุกคนดู First Choice ให้ ยี่สิบ เดือนเลยอะ หรือแบบเนี่ย สิบห้า เดือนเนี้ย เออ เค ที ซี แอบให้ หก เดือน แบบ สิบ เดือนแบบเสียดอกซะแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดผ่อนเกิน ยี่สิบ เดือนเนี่ยก็ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เหมือนกัน เก็บดอกเหมือนกันนะ แต่เก็บไม่เยอะนะครับ แล้วก็เครดิตกันคืนใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าต่างกันประมาณ ร้อย สองร้อย ถ้าเกิดว่าเราใช้บัตรเครดิตกับตัวของ First Choice นะ แต่ First Choice สิบ เดือนก็น่าจะเท่ากันนะครับ อ่ะ แล้วก็หนึ่งก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันข้างบนนะครับ แล้วก็เครื่องเก่าแลกใหม่ปกตินะครับ ต่อมาตัว AEON เออบางคนรอ AEON อยู่ AEON Happy Plan นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนตั้งแต่ แปดพัน บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Happy Pay ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน แล้วก็ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบแปด เดือนครับ แปดพัน ขึ้นไป แล้วก็เมื่ออ่าผ่อนชำระ iPhone เนี่ยตั้งแต่ สิบ เดือนขึ้นไปเนี่ย รับสิทธิ์ซื้ออะแดปเตอร์นะครับ ยี่สิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ เป็น Type C หรือเปล่าเนี่ย เป็น power adapter นะครับ ที่ราคาพิเศษ สามร้อยเก้าสิบ บาท จาก เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลดไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเยอะอยู่นะครับ อ่ะ มาดูต่อ ยู โอ บี หรือตัว Tomorrow แล้วก็ Cash Plus นะครับ คือถ้าเกิด ยู บี กับ Tomorrow เนี่ยได้ สิบ เดือนนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม Cash Plus เนี่ยได้เป็น ยี่สิบสี่ เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่อนข้างดี ยู บี ผม ผมมองว่าในแง่ของการผ่อน ยู บี ค่อนข้างให้ ให้เกือบทุกเจ้าเลยนะ ให้ ยี่สิบสี่ เดือนเลยนะ บางเจ้าถึง สามสิบหก อือฮึ อ่ะ ดูต่อ แล้วก็ต่ออีกหนึ่งเรื่องแบ่งชำระสิบ อ่า สิบ เดือนปกตินะครับ แล้วก็รับเงินคืน สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด Cash Plus หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รับ คืนเมื่อซื้อ accessory เพิ่มเติมก็คือถ้าเกิดซื้อสายชาร์จซื้อนู่นซื้อนี่ก็ได้อีกพันอ่ารับเงินคืนสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ต้องแลกคะแนนสะสมนะ อ่ะ แล้วก็ต่อที่สามคือเรื่องของการใช้คะแนนเท่ายอดซื้อ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก ปกตินะครับ แล้วก็อันนี้ข้างล่างเหมือนกันผมขออนุญาตไม่พูดนะ ตัวของ อ่า ตัวของ City นะครับ ก็คือเหมือนกับ ยู บี เลย เพราะเขาเป็นเครือเดียวกันนะฮะ เหมือนกันเป๊ะนะครับ ขออนุญาตไม่พูดนะ แล้วต่อมาตัวของ Card X นะครับ Card X ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ อ่า จำกัดเงินคืน หกหมื่น บาทต่อท่านตลอดรายการ โอเคครับ แต่ตอนนี้ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบหก เดือนได้เลยนะครับ โอ้ Card X ก็ดี ให้เยอะเหมือนกันนะครับ Card X ก็ให้เยอะเหมือนกัน ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ แล้วก็รับคืนคืน สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับ iPhone หนึ่ง บาทขึ้นไป อันนี้ผมว่าทุกคนเกินอยู่แล้ว ได้ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ อืม ต่อที่สองนะครับ ก็คือการแลกเปอร์เซ็นต์เท่ายอดซื้อก็โอเคครับ คะแนนเท่ายอดผ่อน คะแนนเท่ายอดผ่อนเฮ้ย ถ้าผ่อน สี่พันเก้าสิบ บาทคะแนนเอง โอเคเลยนะ ได้เป็นคืน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมว่า โปรของ เอส ซี บี เอ็กซ์ กับทาง Banana T กับ Studio N ค่อนข้างดีนะ ลองดูนะครับ ผมค่อนข้างดีเลยนะ สูงสุด สิบ เท่า โอ้โห สิบ เท่าเลยเหรอ เขาเลยบอกว่า เจ็ดหมื่น บาทนะ แต่เขาจำกัดที่ เจ็ดแสน คะแนนหรือ เจ็ดหมื่น บาท คือ เจ็ดหมื่น บาททุกคนได้ iPhone ฟรีเลย โอ้โห คนที่แบบ คนที่มีแต้มมาเยอะนี่ ดีเลยอ่ะ ได้ไป <laughs> ได้มือถือฟรีกับ เอส ซี บี เลยเนี่ย โอ้โห ต้องมอง เอส ซี บี เอ็กซ์ ใหม่เลยครับ ค่อนข้างใจป่าจะจัดนะฮะ อ่ะ ดูต่อ สุดท้ายนะครับ ตัวของกรุงเทพหรือบัวหลวงนะฮะ ก็สมมติสิบเดือนนะครับ แล้วก็รับเงินคืนที่ ห้าร้อย หมื่นห้าพันห้าร้อย สามหมื่นห้าพันห้าร้อย แล้วก็ ห้าหมื่น ที่ สองพันห้าร้อย แล้วก็พิมพ์แล้วก็รับคืนนะครับ ก็คือสูงสุดได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อท่านต่อรายการนะครับ ต่อที่หนึ่งรับเงินคืนสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ คะแนนเท่ายอดซื้อทุกๆ สามพัน คะแนนเนาะ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อแบ่งชำระหนึ่งบาทขึ้นไป แล้วก็แลกสะสม สอง เท่าของรายของของราคาสินค้านะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ เมื่อซื้ออะแดปเตอร์รับเงินคืน ต้องใช้คะแนน ห้าพัน ก็คือได้อะแดปเตอร์ฟรี โอ้โห เออ อย่างว่าเนอะ iPhone ไม่แถมอะแดปเตอร์ใช่ไหมครับ ต้องซื้อเนอะ มันก็เลยแบบแอบมีโปรอะแดปเตอร์มาให้ว่าเราสามารถใช้คะแนนแลกได้นะ อ่ะ โอเค ทุกคน ใครที่กำลังเล็งอยู่ก็อย่างที่บอกครับ เริ่มวางจำหน่าย ยี่สิบสอง กันยาหรือศุกร์ที่จะถึงต่อจากนี้นะครับ ก็ลองไปติดต่อสาขงสาขาที่ใกล้บ้านท่านดูแล้วกันว่าจะมีสต็อกมีของหรือเปล่า แต่คิดว่า กลุ่มประเทศไทยเป็นกลุ่ม น่าจะเป็นกลุ่ม First Lot นะ น่าจะมีของเยอะประมาณหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะ ใครที่ผิดหวังในการจองไม่ต้องผิดหวังนะ เพราะผมก็ผิดหวังเหมือนกัน <laughs> ผมก็จองไม่ได้ทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวรอเครื่องเข้ามา เราค่อยไปดูแล้วก็ไปจองกันละกันนะ ก็หวังว่าจะ มีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเล็งกำลังมองหาอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ ฝากช่องของ MONEY MHEE ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคน ใช้จ่ายอย่างมีสตินะครับ อะไรที่เกินจำเป็นไม่ไหวก็ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ คือถ้าเกิดบางคนที่จะเปลี่ยนมือถือแล้วยัง ติดขัดอยู่ยังมองว่ามันแบบมันสูงราคาสูงแล้วก็ต้องแบบ ไงเหมือนอดข้าวเพื่อจะมาซื้อผมมองว่าอย่าทำเนอะนะอย่าทำเนอะก็ พยายามแบบให้มันแบบ เหมาะกับไลฟ์สไตล์เราเนอะบางคนที่มองว่ายังไม่มีก็ยังไม่ต้องมีก็ได้ครับเก็บเงินไปก่อนแล้วเดี๋ยวตัว ซีซั่นถัดไปหรือว่าเป็นซีซั่นถัดไปค่อยซื้อก็ได้เนอะนะฮะอย่าไปแบบเสียดอกเบี้ยแพงๆไปจ่ายนู่นจ่ายนี่หรือเอาจำนำอะไรอย่างเงี้ยผมก็เตือนมาตลอดนะว่าแบบใช้จ่ายอย่างมีสตินะทุกผมอยากให้ทุกคนแบบใช้จ่ายแบบ ใช้บัตรเครดิตแต่พอเหมาะคือใช้เป็นเนอะใช้ให้เป็นใช้แต่พอเหมาะอย่าให้มันโอเวอร์เกินกับ ความสามารถของเรานะครับอ่ะโอเคทุกคนเนี่ยก็ ฝากช่องด้วยฝากกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมลงคลิปมันได้แจ้งกันสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนเดี๋ยวเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนนะ